โอ้ย เดี๋ยวปะเหนียวเลย จ้า
สวัสดีครับ ผม BakiO ครับ วันนี้จะมา cast เกม Battlefield 3 กัน เดี๋ยวกดปรับก่อน Option Audio เอาเบาๆหน่อย เดี๋ยวเสียงเกมมันจะดังเกินไม่ได้ยิน แล้วก็วิดีโอโอเค Ultra โอเค Apply ไป Back Sit Yes ไปแล้วครับ นี่เหมือนกับว่าเราหนีมาจากการจับกุมอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็โดดเข้ามารถไฟ รถไฟแล้ว อุ๊ย ไฟจะช็อตกูไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ต้องหมอบไป เจอแล้ว ปอกปอกเรียบร้อย โอ้โห นี่มันเป็นโจรกันได้ไงวะเนี่ย ถือปืนกล เจอปืนพกยิงสู้ไม่ได้ เอ้ย อะไรแป๊บๆวะ อ๋อ เงาสะดุ้งเลย วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค กดอาค้าง เปลี่ยนปืน เงียบ มาแล้ว ใช้พ่อซอง ลูกซองเบาไปต้องพ่อซอง อุ้ย ไอ้เกือบ ให้ทำอะไรวะเนี่ยเอ้ย คลิกซ้ายเอ้ยหล่นแล้วกู แยกปืนมา ตะบันหน้าให้ ไปเปิดกระจก ยันตูดเข้าให้ เรียบร้อย ข้างประตูมันเขียนว่าอะไรเมื่อกี้ Do not learn on door แปลว่าห้ามทำอะไรกับกระดอตัวเอง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ แปลไม่เป็น ไปแล้ว เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย ระเบิดกด E วะ คลามเอา ปีนออก อ๋อ ระเบิดนี่ว่า เอ้ย spacebar เอา ดีหนีรอดออกมาได้ นั่นไง หนีระเบิดเจอปืน หนีเสือป่าจระเข้นี่ว่า เอาไงอ่ะ อ๋อ ต้องกด spacebar รัวๆ อ้าว คีย์บอร์ดจะพังไหมเนี่ย ไป ปีนขึ้นมา อยู่ไหนเนี่ย โอ้ แล้วมืดตับเลย มีแต่ไฟ เฮ้ย เจอแล้ว โอ้ย ยิงก็ยาก ค่อยๆเดิน โอ้โหย โอ้ย มัน jumper นี่ว่า งั้นสู่ความเมืองมังกันไกลโพ้น มีรอยรั่วโอ้โห มึนตามากเลยเนี่ย เดินก็ช้า เสียงปืนจากไหนวะเนี่ย เป็นไงบ้างพวก สู่ความเมืองมังไกลโพ้น ไปละ โอ้โห มีกระดงกระดาษ ลงก่อน นี่มันจะยิงกันไหมเนี่ย ไอ้พวกโจรเนี่ย ถือปืนมาไม่เห็นมันยิงสักนัดเลยเนี่ย เฮ้ย เอาดูมัน ดูมัน ดูมัน เดินมาก็ไม่ยิง ไป หลายคนถามว่านี่ใช้แผ่นแท้หรือเปล่าบอกตรงๆเลยว่าแผ่นแท้ฮ่าฮ่าฮ่ามีดีต้องโชว์ครับผม แผ่นปลอมไม่เอาไม่ซื้อหรอก ซื้อมาก็เลยไม่มัน ยังไงวะเนี่ยมึนละ เอ้ยตกใจ เศษนู่นเศษนี่หูสายไฟเต็มเลยเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยระเบิดนี่ว่า move กด E open door เอาแล้ว เล่นกระดอยอีกแล้วเสร็จกูแน่แฮ่ทำเป็นชูมือชูมือโอ๊ย Are you alone มาคนเดียวหรือเปล่าเอ้าก็มาคนเดียวถาม you are alone ถามแปลกๆไว้เฮ้ย แล้วก็จบไปกับฉากแรกเดี๋ยวมาต่อที่ฉาก2ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณครับ